Super God Gene ตอนที่ สองพันเก้าสิบสาม ชื่อตอนความลับของไนท์โกสต์ มักวิทคาน พาหานเซินไปยังบ่อน้ำสีดำสองจุด มันเหมือนกับชาวไนท์โกสต์ที่ถูกฆ่าตาย เมื่อหานเซินสแกนด้วยออร่าศาสตร์ตงเสวียน เขาก็สัมผัสได้เฉพาะร่องรอยของทอรัสและคาน มันมีร่องรอยของไนท์โกสต์อยู่บ้าง แต่มันก็ไม่ได้มีสิ่งมีชีวิตอะไรนอกเหนือไปจากนั้น ถึงจะตรวจดูกล้องวงจรปิดทุกตัวแล้ว พวกเขาก็ยังหาคนร้ายไม่เจออยู่ดี ทอรัสสองคนนั้นตายภายในห้อง ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดบอกว่าไม่มีใครคนอื่นเข้าไปในห้องของพวกเขา และประตูห้องก็ล็อกเอาไว้ จนกระทั่งทอรัสอีกคนพังประตูเข้าไปหลังจากที่พบว่า ทอรัสทั้งสองหายตัวไปเป็นเวลานาน หานเซินไม่ได้เป็นนักสืบ และเขาก็มีแผนที่จะปล่อยให้ไผ่เดียวดายเป็นคนจัดการเรื่องนี้ ก่อนที่หานเซินจะจากไป เขาก็หันกลับมาหาคาน มักวิทคาน ข้าขอถามได้ไหมว่าทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ สีหน้าของคานไม่ได้เปลี่ยนไป เขาพูดอย่างใจเย็น นั่นเป็นเพราะสินค้าที่นายโกสั่งเป็นสิ่งที่มีราคาแพง ด้วยเหตุนั้นข้าจึงต้องมาส่งของด้วยตัวเอง ข้าเองก็ไม่ได้คาดคิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นหลังจากที่ข้ามาถึง ข้าขอถามได้ไหมว่าสินค้าที่มีราคาแพงนั้นคืออะไร หานเซินถาม ต้องขอโทษด้วย แต่พวกเราจำเป็นต้องรักษาความลับของลูกค้า ถ้าเจ้าอยากจะรู้ว่าสินค้าคืออะไร เจ้าควรจะไปถามกับเดยุคสลิปเลสเอง ขานพูด หานเซินพยักหน้าและเตรียมตัวจะจากไป แต่หลังจากที่เดินไปได้เพียงสองก้าว เขาก็ถอยกลับมา สินค้าพวกนั้นถูกส่งไปแล้วหรือยัง ถูกส่งเรียบร้อยแล้ว ขานตอบ ขอบคุณที่บอก หลังจากนั้นหานเซินก็เดินออกไปจากฐานของทอรัส เจ้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงอย่างนั้นหรือ หลี่ตัวถามหานเซินขณะที่เดินทางกลับ คานรู้ว่าหานเซินเป็นใคร และเขาก็ค่อนข้างมีมารยาทกับหานเซิน ซึ่งนั่นทำให้เธอประหลาดใจ เพราะคนเดียวที่ได้ได้รับการปฏิบัติแบบนั้นจากคาน มีแค่เดยุคสลิปเลสเท่านั้น แต่เมื่อหลี่ตัวลองคิดถึงท่าทางของคานปฏิบัติกับหานเซินดูดีๆแล้ว มันดูเหมือนว่าคานเพียงแค่หวาดระแวงมากกว่า ก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร ข้าแค่ไปฆ่าเดมอนคนหนึ่ง ด้วยเหตุนั้นพวกเขาจึงเกลียดชังข้า หานเซินหัวเราะ อย่างนี้นี่เอง หลี่ตัวประหลาดใจ หานเซินหันมามองหลี่ตัวและพูด ดูเหมือนว่าเจ้าจะสนิทกับขานน่าดูเลย หลี่ตัวหน้าแดง พวกเราไม่ได้สนิทอะไรกันขนาดนั้น เขาและแม่ของข้าทำการแลกเปลี่ยนกันอยู่บ่อยๆ และเขาก็เอาชนะนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเราได้อย่างง่ายดายในงานประลอง นั่นเป็นสาเหตุที่ข้าได้รู้จักกับเขา แม่ของเจ้าซื้ออะไรกันแน่ ถึงทำให้มาร์ควิท คนหนึ่งต้องมาส่งมันด้วยตนเอง ฮันเซนถาม ข้าไม่รู้ หรือตัวส่ายหัว ฮันเซนถามอีก สองถึงสาม คำถาม หลังจากนั้นเขาก็กลับไปที่คฤหาสน์ของดยุคพร้อมกับเป่าเอ๋อ เมื่อกลับไปถึง ฮันเซนก็เห็นว่าไผ่เดียวดายนั้นนอนอยู่ เจ้าพบอะไรไหม ฮันเซนถาม มันมีปัญหาบางอย่างกับดยุคสลิปเลส ไผ่เดียวดายพูดอย่างมั่นใจขณะที่ลืมตาขึ้นมา ปัญหาอะไร ฮันเซน รีบถาม ข้าไม่รู้ แต่ข้าพอจะบอกได้ว่านางปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ ไผ่เดียวดายพูด ฮันเซนบอกไผ่เดียวดายถึงสิ่งที่รู้ และไผ่เดียวดายก็ถอนหายใจออกมา เท่าที่ข้ารู้ ไนโกสนั้นต้องการอาหารเพื่อจะอยู่รอด แต่พวกเขากินเฉพาะเนื้อสดๆเท่านั้น พวกเขาจะไม่กินอะไรที่ตายนานเกินกว่าหนึ่งวัน ทอรัสนั้นนำสิ่งมีชีวิตมาให้กับพวกเขา แต่เนื่องจากกฎของปราสาทนภา สิ่งมีชีวิตต้องถูกฆ่าซะก่อน ถึงนำขึ้นมาบนถนนสายในริ่งสายสิบสองได้ เรื่องนั้นมันสำคัญยังไง ฮันเซนพูด ไนโกสเป็นเผ่าพันธุ์ที่กินเนื้อสดๆ แต่เหตุผลที่ทำไมพวกเขาต้องกินเนื้อสดๆอยู่ ไม่ใช่เพื่อเติมเต็มกระเพาะของพวกเขา พวกเขาไม่ได้แค่กินเนื้อ พวกเขากลืนกินบางสิ่งที่พวกเราไม่อาจจะเข้าใจได้ การเปรียบเทียบที่ดีที่สุดก็คือ พวกเขากินดวงวิญญาณของเหยื่อ ดวงวิญญาณ ฮันเซนประหลาดใจ จนถึงตอนนี้มันยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าดวงวิญญาณนั้นมีอยู่จริง มันก็เป็นแค่เพียงการเปรียบเทียบเท่านั้น เมื่อนายโกสกินเนื้อของพวกเหยื่อ พวกเขาจะดูดซับสสารบางอย่างเข้าไปด้วย มันเสริมความแข็งแกร่งให้กับพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความแข็งแกร่งทางจิตใจ นายโกสระดับดยุคมีจิตใจที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าระดับราชันของเราซะอีก ไผ่เดียวดายพูด ฮันเซนประหลาดใจกับเรื่องนั้น เหนือกว่าระดับราชันอีกอย่างนั้นเหรอ มันเป็นระดับเทพเจ้าหรือระดับครึ่งเทพกัน มันควรจะเป็นระดับครึ่งเทพ ไผ่เดียวดายพูดต่อ แต่การวิวัฒนาการรูปแบบนั้น เป็นเหมือนกับการขี้โกง ยิ่งเวลาผ่านไป จิตใจของพวกเขาก็จะเริ่มสับสน และดวงวิญญาณของพวกเขาเองก็อาจจะรวมเข้ากับสิ่งมีชีวิตที่พวกเขากลืนกินเข้าไป พวกเขาอาจจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่กระหายเลือด พวกเขาจะฆ่าแม้แต่ครอบครัวของตัวเอง ด้วยเหตุนั้น ปราสาทนภาจึงห้ามไม่ให้พวกเขากินสิ่งมีชีวิตที่ยังมีชีวิตอยู่ เจ้าคิดว่าข่านมอบบางสิ่งที่มีชีวิตให้กับดยุคสลิปเลสอย่างนั้นหรอ หานเซินเข้าใจสิ่งที่ไผ่เดียวดายกำลังคิดอยู่ ไผ่เดียวดายพยักหน้าและพูดต่อ มันเป็นแค่การคาดเดาเท่านั้น ปราสาทนภาจับตาดูสถานการณ์บนดวงดาวนี้มาโดยตลอด และตลอดหลายปีที่ผ่านมาทุกอย่างก็ราบรื่นดี แต่บางทีคนที่จับตาดูอยู่อาจจะทำพลาด และตอนนี้ก็มีใครบางคนใช้ประโยชน์จากเรื่องนั้น เป็นอย่างที่เจ้าพูด ตัวตนของข่านเป็นอะไรที่น่าสงสัย สินค้าแบบไหนกันที่จำเป็นจะต้องให้เดมอนระดับมาควิสคนหนึ่งมาคอยดูแลด้วยตัวเอง เจ้าคิดว่าเรื่องทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับเหตุฆาตกรรมบนดาวไนโกสไหม ฮันเซนถาม ข้าไม่แน่ใจ พวกเราต้องไปถามจากนาง ไพเดียวดายพูด นางจะยอมรับเรื่องนี้อย่างนั้นหรอ ถึงแม้การคาดเดาของไพเดียวดายจะถูกต้อง แต่ฮันเซนก็ไม่คิดว่าดยุคสลีปเลสจะยอมรับความจริงออกมา นางไม่มีทางเลือก ไพเดียวดายพูดอย่างสงบ ฮันเซนไม่ถนัดเรื่องแบบนี้ ดังนั้นเขาจึงปล่อยให้ไผ่เดียวดายตัดสินใจ ไผ่เดียวดายต้องการจะหาความจริงจากดยุคสลิปเลสโดยตรง แต่ผู้คนในคฤหาสน์บอกว่าเธอออกไปข้างนอก และอีกสองชั่วโมงกว่าเธอถึงจะกลับมา จบไปแล้วนะครับสำหรับ Super God Gene ตอนที่ สองพันเก้าสิบสาม นะครับ ความลับของไนโกส นำมาติดตามตอนต่อไปกันเลย